รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ต่อเนื่องความสนุกจากเมื่อวานนี้เป็นคุณจอยสาวหล่อที่ออกมาร้องเพลงฝากเพลงถึงยาย
กินข้าวหลายๆเด้อยายสิได้แข็งแรง คอยเปิดทีวียามแลง นั่งแงงหลานอยู่หน้าจอ
และคู่แข่งของเธอก็คือคุณจอยมากับเพลงคนเลวที่รักเธอ
จะขอเป็นคนเลวที่รักเธอที่สุด ถึงใครจะมองแบบไหน
แล้วคุณจอยจะสามารถร้องถล่มดาวได้หรือไม่เราไปดูกันเลย
วันนี้น้องจอยจะร้องถล่มดาวของเราได้หรือไม่ได้คณะกรรมการต้องตัดสินใจครับ ร้องถล่มได้หรือไม่ได้ ชูป้ายครับ โอ้ยสองต่อหนึ่งเสียงนะครับวันนี้น้องจอยทำสำเร็จอ้าวรับเงินรางวัลไปฝากยายอีก ห้าพัน บาท
เป็นคุณจอยจากทางบ้านที่ถล่มดาวได้สำเร็จตอนนี้คนแข่งคนต่อไปพร้อมแล้วเราไปชมกันต่อเลย
สำหรับนักร้องคนต่อไปแน่นอนผมบอกให้ว่าคุณคงไม่เคยได้ยินคำนี้แต่มันมีคำนี้จริงๆไม่ทราบว่าคุณเคยได้ยินคำว่าวิศวกรตู้เย็นไหมครับ
วิศวกรตู้เย็น
ไม่เคยครับ
เอาจะเจอวิศวกรไฟฟ้าวิศวกรโยธาแต่คนคนนี้ครับเขาเป็นวิศวกรตู้เย็น จะเป็นอย่างไรมาพบกับคุณอเนกครับ อ้าวแนะนำตัวเองเลย
ครับสวัสดีครับผมชื่ออเนกป้องดูครับปัจจุบันเป็น อาชีพวิศวกรออกแบบผลิตภัณฑ์ตู้เย็นครับ
ตู้เย็นนี่ถามจริงๆผมเคยไปเยี่ยมชมโรงงานนะนะเขามีระยะเวลาเหมือนกันว่าตู้หนึ่งควรจะใช้ไม่เกินกี่ปีอันนี้พอจะรู้ไหม
หัวใจสำคัญของมันคือตัวคอมเพรสเซอร์ครับคือมันมีอายุประมาณสิบปี ครับ
สิบปี
ใช่ครับ
แล้วงานที่ทำนี่ออกแบบทำนู่นทำนี่หมดทุกอย่างมาเป็นวิศวกรเกี่ยวกับการทำตู้เย็นได้ยังไงครับ
ตอนแรกที่สมัครก็คือมันมันมันเป็นคือตำแหน่งคือ Design Engineer ครับรู้สึกเราท้าทายดีน่าจะเป็นการออกแบบแล้วก็ได้คิดอะไรใหม่ๆ
และการจะซื้อตู้เย็นหนึ่งตู้เนี่ยต้องดูอะไรเป็นหลักๆ
จริงๆแล้วแต่มุมมองของลูกค้าแต่ละคนครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมองกันที่ฟังก์ชันการใช้งานครับซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีมันมีอิทธิพลมากก็คือ เราก็มีการแบบคิดฟังก์ชันใหม่ๆให้ตู้เย็นอย่างเช่นการถนอมอาหารได้ได้นานขึ้น ครับได้ทำให้อาหารสดขึ้นอย่างเช่นเทคโนโลยีกล่องเก็บอาหารระบบสุญญากาศอะไรประมาณนี้ครับ
น้องอเนกพี่ถามนิดนึงตู้เย็นเนี่ยมันมีอายุการใช้งานอย่างที่พี่โนบอกสิบปีใช่ไหม
ประมาณ
แต่ทีนี้เกิดมันพังก่อนเนี้ยเอ้ยสี่ปีหรือห้าปีพังแล้วเนี่ยมันเกิดจากเพราะอะไร
แล้วแต่เคส by เคสนะครับที่ที่เจอบ่อยๆคือระบบ น้ำยารั่ว ครับก็คือท่อท่อน้ำยารั่ว
อ๋อที่คือพบบ่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เนี่ยถ้าอยากมีตู้เย็นในฝันนะบอกวิศวกรก็ได้อยากเพิ่มอะไรให้กับฟังก์ชันตู้เย็น
อยากให้มันแบบเคลื่อนที่ได้เคลื่อนที่ได้ กดรีโมทแบบจะได้ซื้อตู้เย็นตู้เดียวแบบในบ้านหรือในคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกว่า แม้แต่จะเดินไปเปิดคือหาอะไรกินก็จะไม่เดินแล้ว
ไม่เดินไม่เดิน
กดรีโมทปั๊บตู้เย็นเคลื่อนมาหาเราเลย
วิ่งมาเลย
โอ้โหสบาย
แล้วถ้าเกิดมันอยู่ชั้นล่างอ่ะแล้วเธออยู่ข้างบนมันไม่ขึ้นกระไดเหรอ
ไม่ขึ้นกระได ไม่ขึ้นกระได
อยากให้ทำช่องร้อนช่องร้อน ในตู้เย็น แช่เย็นแล้วก็มีแช่ร้อน จะได้ไหม
น่าสนใจครับน่าสนใจ
น่าสนใจ
คือแช่แต่ว่าแยกคน
คือของบางอย่างมันไม่ต้องแช่ตู้เย็นอย่างเดียวไงอยากให้มันร้อนๆอยู่แช่ร้อนไว้เออเอออันนี้ก็ไอเดียดี
แช่ร้อนอ่ะ
แช่ร้อนแช่ร้อน
อยากให้เป็นตู้เย็นที่สามารถจะคำนวณแคลอรี่ของสิ่งที่อยู่ในละในตู้ได้แล้วก็แล้วก็บอกได้ว่าอาหารจะหมดอายุเมื่อไหร่
อันนี้ของมิ้นนะเข้าเท่าของไอ้ดาวเยอะพี่ว่า ของมิ้นดีกว่าของมิ้นดีกว่า
ออฟอยากให้มีอะไรในตู้เย็น
ผมอยากให้มีระบบ คอมพิวเตอร์มาพูดคุยกับเจ้าของได้ครับ เปิดปุ๊บสวัสดีครับเจ้านาย
พี่เหงาเหรอพี่
มันมีมันมีมันมีเซ็นเซอร์ขาย มันมีเซ็นเซอร์ขาย
ไม่เอาแบบตีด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 ี
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพูดเลยของญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเลยเขาก็มี
ตอนตอนนี้ละตู้เย็นที่ที่เรียกว่า ทันสมัยที่สุดมันมีคือเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็คือมีแบบทัชสกรีนแล้วก็เปิดสามารถเปิดประตูได้เลย ครับแล้วก็มีน้ำแข็งอัตโนมัติ ครับแล้วก็มีกล่องเก็บอาหารระบบสุญญากาศครับ
โอ้
นี่
ครับ
นี่พี่ตาถามมาเนกหน่อยตอนนี้ตู้เย็นที่แพงที่สุดเลย อยู่ที่เท่าไหร่
หนึ่งแสนบาทครับ
นั่นคือแพงที่สุดแล้ว
ไปกับบ้านนะไม่ได้โรงงาน
ในไทยครับแต่ถ้าญี่ปุ่นนี่ก็ก็มีอีกสองสามแสนมี
โอ้เหรอ
ครับ
เอาละวันนี้นะเรามอบไว้ก่อน ห้าพัน แต่จะต้องเอาชนะดาวของเราให้ได้ งั้นมาดูว่าจะได้แข่งกับใครนะครับวงล้อแจ้งเกิดมาเลยครับ พร้อมแล้วก็หมุนเลยครับ อ่าแล้วเราจะร้องเพลงอะไรครับเนกวันนี้
วันนี้ร้องเพลงสั่งได้สั่งแล้วครับ
สั่งได้สั่งแล้วของใครอะครับ
ของพี่ไผ่พงศธรครับ
ของพี่ไผ่พงศธร นี่อ้าวมิ้นร้องเพลงอะไรสู้เขาคะ
<laughs> มิ้นจะร้องทรายกับทะเลค่ะ
ใครจะเป็นฝ่ายชนะเดี๋ยวมาลุ้นกันแต่ตอนนี้ที่แน่ๆฟังน้องอเนกกับสั่งได้สั่งแล้วครับ